บอกแล้วไงว่าอย่ามากวนไม่เข้าใจหรือไง
ผมเอง จะล็อกทำไมเนี่ย
โทษทีค่ะฉันนึกว่าเด็ก
มีเด็กคนไหนก็กล้าเคาะห้องคุณหรอก ต่อให้ไฟไหม้บ้านก็เถอะ
แล้วนี่ตกลงคุณมีธุระอะไรกับฉันคะเนี่ย หรือว่าจะเข้ามายืนดูฉันนั่งทำงาน
แปลกนะ ผมบริหารธุรกิจเป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ย ยังไม่เห็นตัวเองยุ่งเหมือนคุณเลย
ก็คุณมีลูกน้อง ส่วนฉันต้องทำเองทุกขั้นตอน และนี่มันก็จะเป็นคอลเลกชันสุดท้ายของฉันละ
สุดท้ายอีกแล้วเหรอ พูดกี่ทีกี่ทีก็สุดท้าย ยอมรับเถอะ ว่าสำหรับคุณเนี่ย มันไม่มีสุดท้าย
แล้วตกลงคุณมีธุระอะไรกับฉัน
ต้องมีธุระด้วยเหรอ ก็แค่รู้สึกว่าเอ๊ะ กี่วันแล้วนะที่ไม่ได้คุยกับภรรยาตัวเอง พอมาเริ่มนับดูก็ เออ คงต้องทำอะไรสักอย่าง
เช่น การเข้ามาชวนฉันทะเลาะงั้นสิคือวิธีการที่แก้ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณน่ะ
บอกตรงๆนะ ที่เข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ย ไม่ได้อยากทะเลาะด้วย แต่ตอนนี้ คงต้องทะเลาะแล้วมั้งฮะ
นี่คุณโทษว่าเป็นความผิดของฉัน
ใช่ ความผิดของคุณ ความผิดของคุณตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เลย
นี่ ลูกจะกลับจากอังกฤษอาทิตย์หน้า ฉันอยากให้คุณเป็นคนไปรับลูก เพราะว่าคุณจะได้มีโอกาสทำหน้าที่พ่อบ้าง
คุณแม่